สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่วันนี้วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เรามาเก็บบรรยากาศในบขสสุรินทร์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ก็ช่วงนี้ก็ สิบหกนาฬิกานะคะ เก็บบรรยากาศช่วง สิบหกนาฬิกา ถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพื่อนๆ เอฟ ซี นะคะ เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศรถเข้าออกในบขสกันนะคะ ไปเลยค่ะ ได้เลยนะคะ ว่าทางผ่านบ้านแอดมินพอดีนะคะ มุมนี้จุดนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ถ้าเราอยู่ฝั่งโน้นจะย้อนแสงนะคะทีเดี๋ยวเราอยู่ฝั่งนี้นะคะ ระยอง พัทยาอุบลราชธานีนะคะแล้วก็เทโวนะ ออกจากบขสแล้วนะคะช่วง สิบหกนาฬิกาสิบสี่นาที รถรัตนะก็ เข้าเทียบแล้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นรถตู้ท่าตูมจอมพระรัตนบุรีนะคะ สุรินทร์จอมพระท่าตูมรัตนบุรีนะคะก็จะฝั่งนี้นะ รถโทจอดรอแล้วนะเพื่อน นี่ก็จะเป็นรถสองแถวสุรินทร์จอมพระกะโพนะคะ เที่ยวรอบเย็นรอบ สุดท้ายรอบเย็นนะคะก็จะวิ่งสองรอบนะคะเช้าเย็นนะคะ ก็จะมาจอดเทียบตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสุรินทร์กะโพสายยาวนะคะเพื่อน ก็ผ่านอำเภอจอมพระ วิ่งสองรอบเช้าเย็นนะคะ รถตู้ รัตนะไปแล้วนะคะ รัตนะวิ่งถึงสิบ แปดนาฬิกานะเพื่อน รอบเย็นก็จะมีรถสนมอยู่หนึ่งคันนะคะสิบเจ็ดนาฬิกา ประมาณสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาทีนะคะรถตู้สนมนะคะวิ่งเข้าเส้นสนมเลยนะคะ ก็จะเป็นรถกระพูนะคะรถเย็น อุบลโคราชภูเก็ตนะคะวิ่งทุกวันนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศรถในบขสนะคะเข้าออกในบขสนะคะเข้าบขสนะคะ วันที่เก้า ตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบหกนะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะคะโดยประมาณนะคะเพื่อนก็จะเก็บบรรยากาศในช่วงนี้ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกัน รถภูเก็ตคันนี้รถ วี ไอ พี นะคะ ก็จะเป็นภูเก็ตสุราษฎร์ชุมพรประจวบหัวหินเพชรบุรีพระรามสองสระบุรีโคราช บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษอุบลราชธานีนะคะรถคันนี้ รถสายยาวนะคะเป็นรถนอน วี ไอ พี นะคะ ออกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะดูรถออกฝั่งนี้เลยนะคะเราจะไม่ไปออกประตูนะคะเพื่อนเราจะเก็บบรรยากาศตรงนี้เลยนะคะ กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ได้ชมกันนะคะ ไปแล้วนะคะฝั่งนู้นนะคะก็จะอ้อมไปออกประตูนู้นเลยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมี LifeStyles ก็พามาชมบรรยากาศรถเข้า บนออกนะคะในบขสสุรินทร์ วันที่เก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบหกนาฬิกาถึงเวลาสิบเกือบสิบเจ็ดนาฬิกานะคะเพื่อน เอฟ ซี เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะพอได้ความรู้จากเราบ้างไม่มากก็น้อยนะคะหากผิดพลาดประการใดเราก็ต้องขออภัยเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี ไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ให้การสนับสนุนช่องของเรานะคะ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปเราอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตะวันรัศมี LifeStyles ได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆนำเสนอต่อๆไปนะคะขอให้ทุกคนมีความสุข ความเจริญปรารถนาสิ่งใดสมความมาตรปรารถนาทุกคนทุกท่านทุกประการนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลงไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ